วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
นี่ที่ไหนอ่ะ
บอกได้ไหม
ยัง
เดี๋ยว กว่าจะออกอากาศกลับมาแล้ว
เอาชื่อรายการมาก่อนดีกว่าตอนนี้คิดกันได้ยัง เดี๋ยวไปซื้อรถ บอกเลย ซื้อรถวันนี้สองที่เลยเดี๋ยวพาไป หาความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถแต่วันนี้เราต้องเติมพลังก่อนครับเนาะ ท่านผู้ชมรอดูแล้วกัน โอเคบายแต่ว่า ถ้าคนในพื้นที่ไม่รู้จักร้านนี้ไม่ได้ครัวเจ๊พร ผมบอกเลยว่า ข้าวแกงฮะช่วงเช้าเนี่ยต้องมากินผมบอกเลยดูที่ผมกินนี้ คืออยากกินทุกอย่างครับนะ มีลาบหมูแกงเขียวหวานคือผมบอกเลยว่า ถ้าเชลมี5ดาวผมให้7ดาวที่นี่ต้องลองนะคนที่อยู่สามสีต้องมาครับร้านเจ๊พรพิกัดท่าประชุม ผมบอกเลยว่า สุดเว้ย แล้วเพื่อนๆ วันนี้เราเดินทางมาประมาณ8ชั่วโมงครับเพื่อมาหารถสวย เดี๋ยวบอกว่าเลยว่าคลิปนี้ถ้าออกไปแล้ว นะครับ ท่านผู้ชมจะ ตื่นเต้นกับสิ่งที่ผมทำนะครับต้องบอกเลยวันนี้เราต้องบอกว่ามาหารถสวยโดยไม่ตั้งใจนะครับวันนี้เราก็เลยมาซื้อเสื้อผ้ากันที่ห้างพิษณุโลกซึ่งจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยผมมองว่าเป็นจังหวัดที่ต้องประชาสัมพันธ์เลยว่าเป็นจังหวัดที่ต้องบอกว่าน่าอยู่นะแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคือพระพุทธชินราชนะครับ เพียงนะครับแล้ววันนี้เราก็มาตามหารถสวยที่พิษณุโลกแล้ววันนี้ผมจะพาไปซื้อเสื้อผ้านะครับแล้วเราก็จะถ่ายบรรยากาศมาว่าพิษณุโลกน่าอยู่ยังไงนะครับโอเคเพื่อน นี่เรามาที่ไหนนะน้องหรือ เซ็นทรัลเหรอ
เซ็นทรัลพิษณุโลกครับ มีที่เดียวนะครับที่พิษณุโลกมีเซ็นทรัล งงไหม
นะ
งงไหม
แต่วันนี้ พี่ไม่มีเสื้อผ้าจริงว่ะต้องมาหาเสื้อผ้า เราตื่นเต้นอ่ะเพราะพรุ่งนี้ต้องไปดูรถที่ ผมต้องบอกว่ารถที่เป็น Amazing จริงต้องชมอ่ะ ทางไหนเริ่มทางไหนดี
ทางนี้เลยพี่ไป
นี่มีช็อปรีวายไหม ไหน
นี่ไง
อ๋อ
เนี่ยตอนหน้าเนี่ย <laughs> สบายมาก
ใช่เลย
ใช่ไหมสไตล์นะ
ใช่ไหมฮะ ไซส์อะไรอ่ะ มีแต่ M มีไซส์ไหม
มีไซส์ไหมครับ ข้างหลังไม่เสื้อยืด
มี L ไหม มีแค่นี้เหรอ
ข้างหลังเทบอย
ข้างหลังไม่เสื้อยืด
เสื้อมันไม่เหมาะกับผมเลยเจบอยผมใส่ไม่เป็น มันดีเลย นะ
ใส่แล้วคัน
ใส่แล้วใช่ของเที่ยวเดียวเลย L มีไหม L มีไหม เอาเลยละ
นี่
นี่ใส่ได้นะ วันนี้เรามาเดินห้างพิษณุโลก ก็รู้สึกว่า แถวนี้ก็เจริญแล้วนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพาไป ชมวัตถุดิบ รถยนต์ที่บอกว่า ผมขอไม่พูดแล้วกันเดี๋ยวไปกินข้าวกันวันนี้เรากินอะไรดีฮะเรียกอะไรนะ
บาร์บีคอน
บาร์บีคอน ครับอันนี้ตัวจระเข้
ก็จิ
อ๋อก็จิโอเคไปข้างล่างเลย
เป็นพวกคอนเสิร์ตอะแต่คน
นี่มากินบาร์บีคอนนะครับวันนี้
ราคา 999 ค่ะลูกค้าสั่งหมูได้3ค่ะจานผมได้3อาหารทานเล่น2ข้าว2แล้วก็น้ำ2
อ๋อ
จะเป็นราคา 999
จ้ะ
เลือกหมูเลือกเนื้อได้เลยพี่
ร้าน หมูหรือเนื้อก็ได้หรือว่าอะไรนะ
ได้ค่ะหมูกับเนื้อก็ได้
สลับกันได้ไหม
สลับกันได้
สลับกันได้
นั่นแหละ มาเลยแต่ออกอากาศได้ไหมแค่นั้นแหละ
แต่จริงๆพรุ่งนี้พูดจริงนะก่อนจะเข้างานเราวางพรุ่งนี้ เราจะเข้าไปซื้อรถแล้วเขาจะขายรถเราไหม จริงเราก็ต้องวางแผนกันให้ดีถูกป่ะเพราะว่ารถลูกค้าออกรถมาป้ายแดงแล้วก็พูดตรงนะ ขายเลยอ่ะ ขายเลยอ่ะ
แต่เรา
เฮ้ย โอ้โหกำลังพีคเลยจังหวะนี้คือกำลังพีคเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมมาแล้วมึงฟังน้ำก่อน
แม่เลย
กำลังพีคเลยอ่ะ ขายเลยอ่ะ
ขออนุญาตครับ
ครับ
ตามสบายเลยครับ
แม่
ว่าจันแบ่งอยู่ไหม
ตามสบายโอเคครับ
หยิบส่งเอาก็ได้
อันนี้เนื้อหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลย
นี่ตั้งเลยแหละ
ต่อไปื
อ ม
ครับ
รู้สึกไง
ดูอะไรวิธีทำ เข้ากัน
ขออนุญาตนะ
ข้าวมันมีสองจานนะ
เพราะมันมันอยู่น้ำตาอยู่นะ เอาตามสบายเลยนะครับคิดว่าเป็นร้านตัวเอง
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่าย
ขอบคุณครับ ไม่ต้องเกรงใจนะหนูอยู่มานานแล้ว
นี่ข้าวอะไรอ่ะ ข้าวอะไรเนี่ย ข้าวสวยไหม
ข้าวมันกุ้ง
แล้วหนูว่าข้าวไหนสวยกว่ากัน
ทำหมูกุ้ง
อ้าวอึ้งเลยมุกนี้อึ้งเลยเงียบกริบเลยโอ้โหไม่ผ่านเลยมุกนี้
เอาเลยอะไรเอาเลย
โอ้ตาย
อะไรครับ
เออเนี่ยนะพี่เอาข้าวกระเทียมหรือข้าวไหน
นี่ข้าวมันกุ้ง
ข้าวไหม
นี่อะไร
พี่อย่าเรื่องมากเลยพี่ไม่เอาดิ พี่ได้กินคนเดียวยังไม่พูดเลยเนี่ย ดึงเนี่ยดึงเนี่ยดึงตักแบ่งอันนี้ไปตรงนั้นไม่พอเดี๋ยวไปสั่งใหม่ ปูสบาย
เนื้อหมดแล้วอันนี้หมดแล้ว อันนี้ทำไมไม่มีน้ำจิ้ม นี่ไงมันคนละอย่างกัน
เฮ้ยเหี้ยแล้วช่วยกูไปไหน
แล้วก็ใช้นนราดลงไป เปิดใหม่ได้เปิดใหม่ได้
ขอใหม่ได้ไหมขอใหม่ได้ไหม
ขอถ้วย
นี่ไงข้างๆครับ
ถ้วยใหม่หน่อย
หนึ่งเอานั้นมาอันนึง
ขอถ้วยเปล่าได้ไหมครับ
ไงรสชาติเป็นไงบ้าง
เบคอนมาอันนึงนะ
อืม
โอ้
พูดได้คำเดียวอูมามิ
นี่มันจริงๆมันหมูก็ไม่มา
อูมามิ
อันนี้
ลองจริง
จ้วงอะไรที่สุด
อูมามิมาก
อะไร
เนี่ย
ก็เป็น
เต็มที่นะมีถาดเดียวนะเต็มที่เลย งบบริษัทให้มาแค่นี้
บินแวดได้บินแวด
ฮะ
บินแวดได้ผมเบิก
เหลือได้เหรอ
บินแวดได้ที่นี่บินแวด
ผมเบิกอันเนี้ย ครับผมครับ
ด้วยครับ
ยินดีมากเลย
อ่ะเดี๋ยวเรากินก่อนดีกว่าครับแล้วเรามาถ่ายทำกันต่อครับ ตื่นกันตั้งแต่เช้าก็เดี๋ยวไปตามหา ถ้าพูดถึง วัตถุดิบก็เป็นวัตถุดิบชั้นดีต้องบอกเลยว่า เป็นสิ่งที่เราตามหากันมาแต่ไม่รู้ว่ามันจะ สำเร็จหรือเปล่า เดี๋ยวเราออกจากโรงแรมไปตามหาครับ บรรยากาศเช้าๆ จากเมืองพิษณุโลกแต่ก็ช่วงนี้ก็ป้องกัน ไวรัสไอ โอเมก้าด้วยนะครับ
ไมคอน
โอไมครอน โอเค
เราทีมงานแป๊บ
เราเมื่อคืนก็วางแผนกันแล้วนะครับว่าเราจะเดินทาง 7 8 9 นะตื่น7 โมงออก8 โมงกิน7 โมงกินข้าว8 โมง9 โมงถึงหมาย ถึงแต่ว่าจริงๆเราก็ยังลุ้นกันอยู่ว่า เจ้าของรถนะครับที่เราจะมาซื้อรถวันนี้เขาจะขายหรือเปล่า ผมก็ยังไม่รู้แต่ว่า เราก็จะ ทำให้ดีที่สุดประมาณนี้ แต่ถ้าคนที่ดูคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเราต้อง มันต้องซื้ออ่ะคันนี้มันใช่ที่สุดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน นะกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวเรามา ลุ้นไปพร้อมกันว่าเจ้าของจะขายรถ ที่สวยที่สุด ในปีนี้ 2565 อันนี้เรื่องปีอะไรนะ
พี่คานพี่คาน
ปีขาน ปีขานนี่ ปีลิงใช่ไหม ขานใช่ปะ
เสือ
อ๋อเสือ
เสือน้อย
น้อย
เสือน้อยเสือน้อย
ผมไม่น้อยนะ ผมนี่จริงผมอ่ะเกิดปีไดโนเสาร์ ปีหำไดโนเสาร์ฮะ
ที่ทำไดโนเสาร์ เขาบอกทำไดโนเสาร์เล็กนิดเดียวเลยนะ
เอาจริงเหรอ
เออ
โอ้งั้นไม่ใช่แล้วผม เป็น ก็ ถ้าพูดไปก็เราเดินทางมาประมาณ เกือบ400กว่าโลนะผมว่าเดินทางมา จังหวัดพิษณุโลกเพื่อที่จะมาตามหารถ โอเคเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนว่ากัน ส่วนทางที่กดข้าว
ที่มาที่กินนี่ที่นั่นแหละ ร้านประจีนอ่ะเขาชะอม
แล้วก็มีผัดข่าผัดเนื้ออ่อน ไข่เจียวก็มีไข่เจียว
แกงป่าปลาเนื้ออ่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เนี่ยวันนี้เราเดินทางมา2 วัน 2 คืนแล้วไม่ถึงรถอีกอ่ะ
ยังไม่ถึงอีกเหรอ
ไกลมาก กี่จังหวัดอ่ะ ครับเนี่ย อยุธยาเลย
อยุธยาพา
หลังคามาตั้งแต่อยุธยาลี
พา นะ
ไพนีชัยนาทระยองชลบุรีจันทร์ตราดชลบุรีเชียงราย
อืม อืม
เนี่ย
เชียงใหม่ลำปางพะเยาน่านแม่ฮ่องสอน
นี่เราอ้อม
ขอนแก่นอุดรกาฬสินธุ์หนองคาย
จะอ้อมไปไหนเนี่ยฮะ
เราตามเก็บรถทุกจังหวัดเลยจังหวัดไหนสวยรถสวยอ่ะ
ไม่ได้มาตามเก็บรถแต่นี่คือเขาบอกชี้เป้ามาว่ารถคันนี้สวยมาก
อ๋อ
อ่า
งานเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
มันเป็นงานเดียวกันแต่ว่าเส้นทางมันไกล เราใช้เวลาเดินทางมาประมาณ 6-7 ชั่วโมงอะครับ เราก็ต้องแบบไม่รู้ว่าจะยังไงอะ
อ่า
เราก็แบบวางแผนกันหน่อยดีกว่าว่าถ้าเขาไม่ขายเราก็ได้มือเปล่าเราต้องหลอกล่อเขาหน่อย
7 ชั่วโมงครับขับรถเพื่อเมา เพื่อมาซื้อรถ
คันนี้
คันนี้ ต้องคิดดู
ต้องบอกว่าคันนี้ ครับ
เดี๋ยวแพนข้างหลังนะผมเขินกล้องกล้องขึ้นหน้าเกิน
ก็
วันนี้เราจะไปซื้อรถอะไรอะพี่
รถยนต์
โอเค
โอเครู้เรื่องครับ <laughs> รู้เรื่อง
จริงๆเราผ่านจังหวัดแรกมาจังหวัดอะไรวะ
ยี่ห้อไหม
อืม
เพราะเราอยู่ปราจีนเราผ่านจังหวัดได้คือนครนายก
เนาะ
นครนายกเนี่ยนครนายกนี่มีที่เที่ยวอะไรบ้างเดี๋ยวบอกผู้ชมเลยเผื่อ คนอยากให้เราแบบรีวิวนครนายกไงที่เราจะได้ไปรีวิวกัน
นครนายกก็จะเป็น ที่เด่นๆก็จะเป็น
ส้มตำ
น้ำตกครับ
น้ำตก
น้ำตกกับส้มตำเลย
น้ำตกส้มตำใช่ไหมจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
เต่า ไม่ใช่ไม่ใช่ น้ำตกแล้วก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำครับ
อืม
อ่า
เคยไป
ไม่เคยฮะดู YouTube มา
รู้ว่า
เขื่อนไอ้ขุนด่าน
แคนคุณด่านปราการ
ปราการชน
อ่า
น้ำตก อะไรวะ
ตกสาริกา
ตกนาฬิกาลิ้นทอง
ตกสาริกาลิ้นทอง
น้ำตก เล็ก
น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะฮะ
อ่า อ่าใช่
แล้วก็มีนครนายกเนี่ย
เที่ยว
มีอะไรวะ ประมาณเนี้ยที่รู้จักกันนะมีตลาดเท่งไง
นครนายก ตลาดเท่งตลาดเท่งบะหมี่
ตลาดเท่ง
บะหมี่โน
โหน่ง
ตลาดเท่งบะหมี่โหน่ง
ปลาร้าหม่ำ
ปลาร้าหม่ำ
นี่รายการเลย เวิร์คพอยต์สนับสนุนหรือเปล่าวะ
มอนเตอร์มอนเตอร์
แต่จริงๆเราก็ตั้งใจนะตั้งใจเดินทางแบบคัดสรรรถจริงๆอ่ะ คือนี่คือตั้งใจได้มากแต่คนที่ดูคลิปรถคันนี้คือผมอ่ะเดินทางมาซื้อเองอ่ะ คิดดูอ่ะ อะไรนะ ว่ามันต้อง
ไกลมากนะเนี่ยคือ7 ชั่วโมง
fantastic แอม แบบมันต้อง เซอร์ไพรส์ real time อ่ะโอเคคลิปนี้ก็เป็นการคลิปที่เราเดินทางมาซื้อรถก็เพื่อที่จะ ซื้อรถอ่ะเพื่อที่จะไปขายอ่ะแต่จริงๆก็ไม่อยากขายบางคันก็อยากไปใช้เองแต่แบบ
อืม มาสวย
มันสวยเกินอะไรเงี้ยเหมือนเราเจอ คนที่เราชอบอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากขายเขาอะเนาะ
อ่า
ทีนั้นเราไม่อยากขายเขาไปไง
เราก็อยากเก็บไว้ใช้เอง
เราก็อยากเก็บไปใช้เองเฮ้ยมันเกิดจากเรื่องอะไรวะเนี่ย ไปเรื่อย แต่จริงๆแล้วประเทศไทยเราก็เป็นประเทศที่ น่าอยู่นะ ครับแต่ก็
ร้อนไปไหน
น่าอยู่แต่ว่ามันแต่ก็อยู่มาหลายปีแล้วนะ
ร้อนไป
7-8 ปีแล้วนะ
ควรจะไปได้แล้วนะประเทศไทย
ก็อยู่ไป จะว่า
เออ อ่า
อะไรเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไร
ประเทศไทยประเทศไทยประเทศไทย
ประเทศไทยนะเราก็ต้องเดินหน้านะ ว่าไงครับ
ต้องช่วยกันนะ ผมไม่ช่วยใครจะช่วยคุณ
เออได้เดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัดเออ
อ่า อืมขึ้นโพเดียม
เราจะปิวให้ช่องเราอ่ะ
เออ
ผ่านนครนายกเราไปผ่านจังหวัดไหนอีกเดี๋ยวบอก
สระบุรีครับ
สระบุรี
สระบุรี
สระบุรีเนี่ยอะไรบ้าง
สระบุรีนมดีกะหรี่ดัง
อ่า
ระฆังเพาะ เงาะอร่อยหอยใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ผ่านหลายจังหวัดจำไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวมึงจบจากไหนเนี่ย มึงเรียนอะไรเนี่ยโอ้
ผ่านมาหลายจังหวัดจำไม่ได้
สระบุรีก็มีน้ำตกกันนะสระบุรีอ่ะ ถูกไหม
อ่าใช่ใช่
ใช่ป่ะน้ำตกเหมือนกัน
น้ำตกเจ็ดสาวน้อย
นะ
เดี๋ยวน้อยของนครนายก
อ๋อรวมกันนี่
นี่ โอ
รวม้อีกแล้ว
ย สระบุรีนี่ผมว่าเป็น เมืองหนึ่งเป็นเมืองแบบเมืองผ่านของหลายๆจังหวัดนะผ่านไปนครราชสีมา
อ่า
นครนายก
อืม
ปราจีน ก็เยอะอะไป อยุธยาก็ได้
อยุธยา
ไม่จะ
ไปกรุงเทพก็ได้
เทพอยุธยา
สระบุรี
นครปฐม อ๋อไม่ใช่
เนี่ย เออ
เดี๋ยวพูดถึงเรื่องรถเดี๋ยวเรื่องรถนี่เราจะไปเอารถอะไรเรายังไม่รู้เลยพี่ นี่ผมยังไม่รู้เลยพี่จะไปซื้อรถอะไรครับเนี่ย
ฮะ คือมันเป็นกล่องสุ่มอะ สุ่มเอาอันไหนที่มันที่ดีเราก็โอเคอะ เราก็ ที่ไหนดีเราก็ดีอะแล้วก็เอามาขายอะครับแต่เราจริงๆก็ ไม่ได้เน้นขายเท่าไหร่นะเดือนหนึ่งก็ตั้งเป้าไว้ คันนึงอะไรเงี้ยขายแบบ
เดือนละคันเดือนละ
เดือนละคันก็พอบางทีเรา คือเหมือน
นี่ขาย 10 ล้อปะเนี่ยพี่
คล้ายๆกับโอมากาเสะเราก็ไม่ต้องขายเยอะไงเราก็กินไปหาคุณภาพมาขายคือเราอยากขายคุณภาพแค่นั้นเองครับ
ของมีคุณภาพไหม ขายไป 10 ล้อเดือนละคัน
ก็ คุณก็คิดเอาแล้วกันนะผมมีอยู่คันเดียวคุณดูคลิปนี้แล้วคุณก็รีบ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 แล้วกันนะครับรีบรีบหน่อยฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดสต็อกนะต้องรอเดือนหน้านะเดี๋ยวบอกก่อนนะ ใจตรงกันนะ
กว่าคลิปจะออกอากาศรถไปแล้วขายไป2 รอบแล้ว
มันเป็นการตลาดนะ
เออมีการตลาดการตลาด
บอกให้บอกว่าของดีมีไม่เยอะ พี่เอาไหมล่ะพี่เอาไหมล่ะ
เออ
ไม่เอาผมเอานะอย่างเงี้ย
ทักมาก่อนเปิดช่องเลยอ่ะทักมาก่อนออกอากาศเลยอ่ะ
ไม่ใช่ พี่จะไม่ยาก พี่เอาไหมล่ะไม่เอาผมเอานะ
เก็บไว้ใช้เองนะ
เดี๋ยวผมเอาในเรื่องของมันดีนะนี่นั่นนี่นู่นนึกในใจ
เออ
มึงเอาไปเถอะเอ้ยผมมีแล้ว แต่จริงดีจริงดีจริงคันนี้แต่ผมก็บอกไว้เลยว่า
การตลาด
รถคันนี้ก็ไป มีหลายคันอยู่นะคันนี้แต่ว่าเราเดินทางแบบ มาดูทีเด็ดก่อนเลยเขาว่ารถคันนี้ค่อนข้างที่จะ เป็นรถ ผมไม่อยากพูดอ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่า
ใบได้ไหมไม่ได้ไหมเก่งหรือกระบะพี่เก่งหรือกระบะ
อะ อะไรนะ
เก่งหรือกระบะใบได้ไหม
บะ
คนดูเขาจะได้รู้ไงแบบเขาชอบบะ กระบะ
กระบะกระบะ
อ๋อ
กระบะ
กระบะ
คือรถกระบะ รถกระบะก็มี2ประตู
สี่ประตู
ถูกไหม 2ประตู4ประตูเนาะ
ใช่
กระบะ จริงสองประตูเนี่ย จริงๆผมถามนิดนึงว่า ทำไม พวงมาลัยรถเนี่ยมันต้องมีขับซ้ายขับขวา ก็คือเมืองนอกขับซ้ายเมืองไทยขับขวาอะไรเงี้ย อันนี้รู้ไหมไม่รู้ไหม
อันไม่รู้ครับ
มีใครรู้เหตุผลนี้บ้างครับ
ไม่รู้ไม่รู้
รู้ไหม
ไม่รู้
อ่ะไม่รู้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ อยากรู้ไหม
อยากรู้
อ่ะ อยากรู้ใช่ไหม
ใช่
ดูคลิปหน้า
อ่ะ
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับส่วนเดี๋ยวนี้รีวิวหลายเรื่องเดี๋ยวท่านผู้ชมงงเดี๋ยวเรา ถ่ายภาพบรรยากาศจังหวัดที่เราเดินทางไปแล้วก็ ในเรื่องของตัวรถแล้วกันนะครับที่เราอยากจะนำเสนอให้คันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดแล้วกันนะครับ พูดได้คำเดียวว่า กล้วย